คำเตือน คลิปนี้มีสปอยเนื้อหาของ Kanojo Okarishimasu สำหรับคนที่ยังไม่ได้อ่านมังงะสะดุดรักยัยแฟนเช่าถึงเล่ม สิบสาม คงจะงงว่าเธอคนนี้เป็นใครมาจากไหน ผมจะขอสรุปสั้นๆ เธอคือสาวข้างห้องของคาซึยะที่เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ หมายเลขห้องของเธอคือ สองศูนย์สอง ส่วน Chizuru คือ สองศูนย์สี่ และเธอเป็นคนขี้รำคาญมาก เพราะเธอได้ยิน Chizuru กับคาซึยะจีบกันตรงระเบียงบ่อยมาก เธอก็เลยบอกไปว่านี่พวกเธอ
เอ้ยตายแล้ว
ทั้งสองคนนั้นน่ะ ช่วงนี้ได้ยินเสียงคุยกันบ่อยมากเลย ถ้ามีเรื่องคุยกันขนาดนั้น ก็ช่วยเข้าไปคุยในห้องได้ป่ะ ถ้าจะจู๋จีกันสักขนาดนี้ ทำไมไม่คบกันไปเลยล่ะ
กล้า กล้าขนาดนี้เลยเหรอ
และยาเอะโมริยังเป็นรุ่นน้องที่มหาลัยเดียวกันกับคาซึยะและมิซึฮาระอีกด้วย แถมเธอยังเป็นโอตาคุวงไอดอลตัวเป้งเลย ต่อไปคือเข้าเนื้อเรื่องของยาเอะโมริกันในเล่ม สิบสี่ ระหว่างที่คาซึยะกำลังไปซื้อเกี๊ยวซ่า ก็โดนสาวข้างห้องดึงเข้าไปยังกับพล็อตหนัง เอ วี
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลยจัดมาดิเอาบัมบัมมันน่ะคือลือน่ะ <laughs>
และหัวคาซึยะก็นึกถึงตอนน้องแก้ผ้าเช่นเคย แต่จริงๆแล้วยาเอะโมริไม่ได้คิดอะไร แค่อยากเอาคลิปที่ถ่ายตอนลูกะวายๆมาให้ดูเพื่อเป็นการป้องกันตัว ซึ่งคาซึยะบอกให้เธอลบ แต่เธอไม่ลบ เพราะเธอ backup ไปแล้ว คาซึยะที่เห็นท่าไม่ดีเลยเล่าทุกอย่าง หลังจากนั้นยาเอะก็ร้องไห้ และบอกว่า Chizuru เธอนี่เป็นนางฟ้าจริงๆ และยาเอะโมริก็ได้รับรู้ว่าหนึ่งปีที่คาซึยะคบกับ Chizuru นั้นคงทำให้คาซึยะชอบมิซึฮาระมากสินะ เธอบอกกับคาซึยะว่าจงภูมิใจกับเงินที่ใช้ไปกับความรัก อย่าน้อยใจไป ฉากต่อไปผมโคตรชอบเลย ยาเอะถามว่าที่ผ่านมาหมดไปกับเธอเท่าไหร่ พอรู้ก็ช็อก และก็บอกสุดยอดลูกผู้ชายจริงๆ แต่เราก็ไม่รู้ว่าหมดไปเท่าไหร่ แต่คงเยอะมากๆ ยาเอะคิดว่าไม่แปลกที่คาซึยะจะเศร้า เพราะลงทุนไปเยอะ ทั้งที่มีแฟนเด็กอยู่แล้วก็ไม่เปลี่ยนใจอีก
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
ยาเอะนั้นชอบเมะแนวฮาเร็มมากๆ เธอเลยดีใจมากๆ เวลาเห็นคาซึยะเป็นแบบนี้ ทุกครั้งที่เธอเปิดกาชา เธอก็คิดแล้วว่านี่ดีแล้วหรอที่ทำแบบนี้ แต่ทุกอย่างที่ทำมันก็เพื่อความรัก และคิดว่าจะมีวันได้อะไรกลับมาบ้างไหม แต่มนุษย์น่ะมีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งที่ชอบ
ชอบ
และยาเอะก็ขอเรียกคาซึยะว่าท่านอาจารย์
ยาเมเตคุเร
เธอเป็นคอสเพลเยอร์ชื่อโคเนมารุ เธอบอกว่าสมัยนี้ต้องทำทุกอย่างไม่งั้นไม่รอด แต่คาซึยะก็ไม่เข้าใจ เพราะแม่งตกยุค แต่น่าเสียดายที่เธอบอกว่าเธอไม่ดัง ถ้าลงทุนขนาดนี้แล้วไม่ได้ เอส เอส อาร์ ฆ่าตัวตายเสียยังดีกว่า
ผมจะไปผูกคอตายใต้ต้นผักชี
คาซึยะก็มัวแต่พูดว่า Chizuru ไม่มีทางชอบเขาหรอก มิซึฮาระเขาก็ต้องชอบอาจารย์อยู่แล้วไม่ใช่หรอ และคาซึยะก็ปฏิเสธ แต่ก็โดนลูกศิษย์ด่าว่าน่าสมเพช สมควรแล้วแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยาเอะโมริก็จะเข้ามาทีม
จิสึรุ
เรืออื่นมันจะมาสู้เรือหลวงได้ยังไง อย่าพลิกมาเป็นตัวร้ายแล้วกัน เดี๋ยวฮาไม่ออก และคลิปของยาเอะโมริก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบก็คอมเมนต์กันมาได้ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยครับ
ผมแชร์แล้วครับถ้าลุงไม่อ่าน เม้นผมผมจะไปผูกคอตายใต้ต้นผักชีไอ้สัตว์ไป
僕らいつかきっと答えにたどり着けるから。歩くことやめないでよ。誰もが誰かと呼吸を交わし合ってく。